ทดสอบสมองท่าต่างๆ มือหนึ่งจับจมูก มือหนึ่งจับหู แล้วเปลี่ยนสลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ทำอย่างเงี้ยเช้ากลางวันเย็นนะคะ และอีกท่าหนึ่ง มือหนึ่งจับหู มือหนึ่งจับหู แล้วเปลี่ยนมือจับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ทำวันละหลายๆ รอบ ท่าต่อไปเป็นท่าจีบแอว มือหนึ่งจีบ มือหนึ่งแอว สลับมือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 แล้วก็มีท่าเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา พุทโธ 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 แถม ทำหลายๆ รอบ เป็นการฝึกสมอง ให้สมองของเราไม่เป็นอัลไซเมอร์ แล้วก็ไม่ซึมเศร้า มีเวลาก็ทำไปเรื่อยๆ ค่ะ ทั้งวัน มีท่าเยอะค่ะ มีท่าเยอะ ก็วันนี้นึกอันนี้ได้ก็กำลังทำดู และท่านับหนึ่ง 1 ถึง 10 ก็ทำไปในคลิปนึงแล้วนะคะ 1 ถึง 10 ชี้ วันนี้ทำไปแล้วแต่ไม่ได้อัดคลิปให้ ทบทวน ทบทวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ก็ทำหลายๆ รอบอีกเหมือนกันค่ะ เลือกทำทีละอันนะคะ อย่าเพิ่งไปทำทีเดียวทั้งหมด ทำให้อันใดอันหนึ่งแม่นก่อน แล้วค่อยทำอันต่อไปค่ะ